คุยอะไรสั้นๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับผมไก่ป่าแล้วก็พี่โจเรื่องโจนะครับ
ครับ
ก็ จะมาคุยกันหน่อยนะครับหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับที่กาตาร์นะครับ
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพวกเราเจออะไรมาบ้างที่กาตาร์
โอ้ก็เรียกว่าที่ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเนี้ยสำหรับผมนะโดยส่วนตัวถ้าสำหรับคนรักฟุตบอลนี้ชอบมากนะครับคือเรามีโอกาสที่ นอกจากนัดเปิดสนามแล้วเนี่ย วันต่อๆมาเนี่ยมันมีแข่ง4คู่ใช่ไหมแล้วมันใกล้ๆหมดเลยเราก็เดินทางไปดูวันหนึ่งเนี่ย2เกมได้
ครับ
อาจจะไม่ได้ทุกวันเพราะว่ามันเรื่องของการทำงานเรื่องของอะไรแต่ส่วนใหญ่เราก็ทำกันอย่างนั้น
นะครับก็แรกคือเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกนะครับที่สามารถดูบอลได้2สนามใน1วัน
อ่า ครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีแน่นอนเพราะว่าแต่ประเทศมันกว้างใหญ่แต่ว่ากาตาร์มันเล็กมันแคบนะครับมันทางก็ง่ายหน่อย
ใช่ อ่า ใช่ ครับก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่นี่ไม่มีขายแอลกอฮอล์บรรยากาศอะไรคือเรื่องอย่างเนี้ยเรารู้มาตั้งนานละ
อืมอืม
อาจจะเป็น10ปีที่แล้ว12ปีที่แล้วที่เขาเลือกเป็นเจ้าภาพ
อืม
นะแล้วแต่ว่าอาจพอทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่แม่ตอนแรกว่าจะให้ขายที่สนามแล้วไม่ขายนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ ที่มาเนี่ยก็น่าจะ อะไรคิดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม
ผมว่าอย่างนั้นนะแต่ว่ามันก็มีวิธีเลี่ยงใช่ไหมถ้าใครอยาก ดื่มที่โรงแรมเขาก็มี
ครับ
มีผับมีบาร์อะไรอาร์ตก็ไปเดินดูมาแล้ว
ครับนะครับ
นะครับ
นะครับก็แต่ว่าก็อาจจะราคาสูง สูงหน่อย
อ่า
นะครับอย่าง ผมไปมาเป็นผับสไตล์อังกฤษนะครับในบาร์ในโรงแรมแถวในเมืองในโดฮา
ครับ
ไพหนึ่งก็60เรียล
เหรอ
ก็ประมาณ600บาทไทย
600 บาทก็เอาเรื่องนะอ่า
ก็ถ้าเกิดอย่างในอังกฤษเนี่ยเราอยู่เนี่ย ผมว่าซื้อแก้วหนึ่งประมาณ5ปอนด์6ปอนด์เฉลี่ย
อ่า เหรอ
ถ้ามานี่
พี่ไม่ค่อยได้ซื้อจริงๆนะให้อาร์ตอธิบายดีกว่า
<laughs> เหรออืม อ๋อนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเอาค่าครองชีพในอังกฤษมาเทียบกับที่นี่นะครับเราสามารถซื้อเบียร์ในราคาของในกาตาร์เนี่ยในอังกฤษเนี่ยได้ถึง4ไพน์โดยเฉลี่ย
อ่า อ่า
ต่อ
แก้วหนึ่งอะนะ
ใช่
โอ้โห
นะครับก็คือเป็นผมว่าหนึ่งคือเขาคงอยากให้แพงเพราะว่าให้คนไม่ต้อง
นะ
ไปดื่มเยอะ
อ่า
ด้วยคือเป็นของเขาเป็นการเรียกว่าเป็นกฎทางอ้อม
ครับ ครับ
นะครับนะครับ
ก็เป็นก็อาจจะแบบว่าโอเคที่นี่เป็นอะไรนะศาสนา
นะครับ อืม อ่า
ใช่ไหมอิสลามที่แบบว่าก็คือเขาก็มีคือเหมือนเราเข้าเมืองไหนเราก็ต้องปฏิบัติตามเจ้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีข้อจำกัดไว้
อ่า อ่าอ่า อ่า
นะครับ
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรทุกอย่างนะ
อย่างผมว่าค่าเดินทางที่นี่ถือว่าถูก
อ่า
อย่างนั่งรถเมโทรเขานะครับต่อหนึ่งเที่ยวก็2เรียว
ครับ
นะครับถือว่าเป็น เศษเงินแล้วกันพูดง่ายๆนะครับสองอ่าอ่า
อ่า แต่ว่า ไม่ใช่นักข่าวอย่างเดียว
อ่า
ใครเข้ามาเป็นแฟนบอลอะไรต้องทำไฮยาคาร์ดเข้ามาเนี่ยเขาให้เดินทางฟรีหมด
อืม ใช่
วันที่ไม่ดูบอลก็เดินทางได้
ก็เป็นเจ้าภาพเขาก็ค่อนข้างจะดีมากนะครับอย่างนักข่าวเนี่ยมีรถบัสรับส่งทุกสนาม
ครับ
ก็ง่ายสำหรับพวกเรา
ง่ายในการทำงาน
นะครับ นะครับแล้วก็ห้องเพจอะไรก็ในที่ศูนย์กลางก็มีน้ำเปล่ามีชากาแฟให้ฟรี
สำหรับแฟนบอลน่ะสำหรับแฟนบอลไปสนามเนี่ยก็มีหลาย
เออ
ๆ สนามที่อยู่ระยะเดินได้ใช่ไหม
ก็มา5-6สนามนะครับ
นะครับก็อย่างไปอะไรนะอาร์ตไปเดินแล้วเดินแบบแฟนบอลที่สนามอะไรนะ
974 Stadium
974ที่แบบโอ้ยเป็นสนามที่แบบว่าผมแล้วก็อาร์ตเนี่ยชอบกันใช่ไหม
ก็เอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นสนาม นะครับ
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 ก็เดินได้สนาม
อาจจะ มีบางสนามที่ต้อง
อะไร
นั่งรถบัสต่อที่นี่ที่เราถ่ายอยู่นี้คือสนามอัลเบนะครับนะครับ
อัลเบบางคนก็เรียกอันเบดสเตเดียม
อ่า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 
นะครับก็เป็นสนามที่ใช้นัดเปิดนะครับ
อ่าอ่า
กาตาร์เปิดที่นี่แล้วก็รอบรองก็ที่นี่ใช่ไหม
อ่า ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามสำคัญ
ก็
จุคนได้เยอะ
นะครับก็อยู่ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ1
นะครับ
ชั่วโมงแล้วกันนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับแล้วเดินทางเนี่ยบางช่วงเราต้องแบบว่าเฮ้ย ไอ้ถ้ารอรถเมล์เนี่ยนานเป็นชั่วโมงบางช่วงถ้าไม่ได้อยู่กลางเมืองไม่ได้อยู่กลางโดฮาอย่างพวกเรานะครับไปอยู่ทางใต้หน่อยถ้าแบบเมโทรเนี่ยนั่งไปสุดสายแล้วอันวัคค่าแล้วต้อง
ครับ
นั่งรถออกไปอีกหน่อย
เออ
ปรากฏว่าเฮ้ยง่ายมาก
ครับ
ใช้ Uber ที่นี่เขาใช้ Uber กัน
นะครับเออเราอยู่อังกฤษมาเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญพัฒนาแต่ผมบอกเลยว่า Uber ที่นี่เรียกปุ๊บมาปั๊บ
มาเลยเนี่ยมา2-3
อังกฤษ
นาทีนี้มาแล้ว
อังกฤษนี่บางทีต้องรอ10 นาทีบ้างแล้วค่าโดยสารถูก นะครับประมาณอ่ะอย่าง
นะครับ
ประมาณสัก3 กิโลเมตรเนี่ยคิดประมาณ10เรียล
10 เรียลก็
100 บาทไทยประมาณนั้น
100 บาทนะ
เออ
อยู่อังกฤษหารอังกฤษนี่ก็หาร4นะก็ยิ่งถูกไปใหญ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วอย่างวันศุกร์เดินทางวันศุกร์เราปรากฏว่าเมโทรวันศุกร์ มีข้อห้ามวันเดียวก็คือเขาเริ่มให้บริการ9 โมงเช้า
อ่าอ่า
นะครับ
ใช่นะครับเพราะว่าเป็นวันที่เขาต้องมีพิธีของเขาศาสนาของเขานะครับอ่า
ก็เราก็เลยเรียกรถเนี่ยจากแถวเมโทรนั้นมายังที่ทำงานของเรามีเดียเซ็นเตอร์ก็ปรากฏแล้วเนี่ยเก็บ30 เหรียญ